พ่อคะนี่มันก็ผ่านไปตั้ง2 สัปดาห์แล้วนะได้โปรดคิดทบทวนอีกครั้งเถอะค่ะ ฉันกำลังทดสอบอยู่ การทดสอบจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้คะมีชานเหรอนั่นมันการตัดสินใจของคุณพ่อเองนะ พ่อได้คิดคำนวณเรื่องนี้มาหลายสิบครั้งสักวันหนึ่งเด็กคนนี้จะนำพาซึ่งการทำลายล้างมนุษยชาติ ถ้าเราลบความสามารถที่เป็นเหมือนคำสาปนี้ไปได้เขาก็จะได้กลับไปเป็นเด็กธรรมดาได้แล้ว แล้วถ้าลบมันไม่หายไปล่ะคะคุณพ่อ แล้วพ่อจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ เอ๊ะแต่แกนี่น่าสังเวชจริงเขาจะไม่มีทางทำอะไรกับเด็กคนนั้นได้แน่นอน เอ้ยพวกมดบ้าเอ้ย ร่างกายนี่มันปราสาทมดที่พวกนายอาศัยอยู่หยุดกินสักทีเถอะว่า ฮะเกิดอะไรขึ้น ปฏิกิริยาตอบสนองของอินเซกเตอร์ มีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นข้างนอกกัน พ่อนั่งรออยู่ตรงนี้ละค่ะเดี๋ยวหนูจะไปตรวจสอบข้างนอกเอง บ้านะปฏิกิริยานี่มันเกิดจากห้องที่เจ้าหนูคนนั้นอยู่เนี่ยไม่มีทางนะ ฮะนี่รุ่นพี่มีเจน เฮ้ เอ้ยยิงยิงเอ้ย ด้วยพลังนี้ฉันก็เช่นกัน เอ้ยหยุดยิงเดี๋ยวนี้นั่นมันหลานชายของด็อกเตอร์นะ เดวิล อ้าว บ้าด้ามันเกิดอะไรขึ้น ฮะความรู้สึกนี่ แม่ครับแม่ครับแม่อยู่ไหนครับ ฮะมีฉันหยุดนะ เดี๋ยวแม่จะไปช่วยลูกเองรอเดี๋ยวนะมีฉัน เอ๋ เพราะอาการบาดเจ็บฉันไม่สามารถควบคุมพวกมันได้เลย แม่ผิดครับนี่ผมเอง ฮะมีฉัน นี่ผมเองเฮ้ยยอมรับผมสิ แน่นอนแม่ยอมรับลูก แล้วลูกเป็นลูกของใครกันล่ะ เฮ้ย อย่า แม่ย่อมเชื่อมั่นในตัวลูกเสมอ มีฉัน แม่ผิดไปแล้ว แม่ขอโทษทีที่ตีลูกไปนะ ฉะนั้นหยุดเถอะนะมีฉัน แม่ครับ ฮะ นี่นายทำอะไรลงไปนะ เดวิลหายไปซะ เฮ้ย เฮ้ย อย่า เอ้ยนี่เจ้าหนู ฮะแม่ครับแม่ครับ แม่โอเคใช่ไหมครับแม่ครับผมจะทำยังไงดี ก็มีฉัน ฮะคุณตาครับแม่ผมครับ สิ่งนั้น อยู่ให้ห่างจากลูกสาวของฉันซะ ฮะคุณตาครับ ตัวทดลองที่ล้มเหลวอย่างนายกล้าดียังไงกันจงหายไปจากประวัติศาสตร์ของฉันซะ เฮ้ย ไอ้แกบ้าเอ้ยนี่แกกำลังจะทำบ้าอะไรของแกอยู่วะ เฮ้ยหลีกทางไปซะหมายเลข2นั่นมันตัวอันตรายหลบไปซะนี่เป็นคำสั่งหุบปากแกซะแกคิดว่าฉันจะฟังคำสั่งคนแบบแกหรือไงวะ ถ้าแกไม่ยอมหลบไปฉันก็จะกำจัดแกไปซะด้วยอีกคน ฮ่าฮ่าฮ่ากำจัดฉันอย่างนั้นเหรอเอาสิถ้าแกคิดว่าจะทำได้แล้วก็ ทำเลยสิ ฮะไอ้แกนี่ เอ๊ะ ไอ้แกนี่แกจะทำอะไรกับมันฮะ ฉันเฝ้าดูแกมาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์นั้นไอ้กลายพันธุ์เอ้ย ไอ้แกสารเลวนี่ไงนะแกจะบอกว่าแกวางระเบิดไว้ในร่างกายของฉันอย่างนั้นเหรอใช่แล้วฉันทำมันเอง หา แถมยังมีสิ่งที่แย่กว่านั้นอีกนะเอ๊ะแก คุณลุง นี่คุณลุง ผมขอโทษนะครับ เออ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าหนู พวกเขาบอกว่าเป็นเพราะผมยีนใน Insector ในตัวของคุณลุงถึงได้ถูกกระตุ้นขึ้น นี่คุณลุง ผมขอโทษนะครับ นี่เจ้าหนู อย่าทำให้ฉันขำสิ นี่เจ้าหนูต้องขอบใจนายนะ ที่ทำให้คนแก่ๆและอ่อนด้อยอย่างชเวซองอุนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ฉันตื่นขึ้นมาในฐานะฮีโร่แล้ว อ่อนด้อยตื่นขึ้นอะไรกันเหรอ ฉันน่ะไม่ต้องขอโทษฉันหรอกเจ้าหนูไปเถอะ เอ๊ะเพราะหนูเป็นฮีโร่ของฉันยังไงล่ะ เฮ้จริงเหรอครับ เย้ ฮะไม่นะครับคุณลุง เอ๊ะ เอ้ย ไอ้พวกมดนี่ไอ้แกบ้าเอ้ยแกทำอะไรกับพวกมดลงไปวะ ฉันแค่สร้างราชนีมดสีฟ้าตัวใหม่ไว้ในตัวของนายยังไงล่ะแล้วฉันก็เพิ่งสั่งโจมตี Insector ด้วยที่จุดระเบิดเนี่ย ตอนนี้และตรงนี้เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวครึ่ง Insector เอ้ย อย่างนายชเวซองอุนอย่างน้อยแกก็ตายในฐานะมนุษย์ซะ ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะไม่นะท่านลุง เอ้ย นายคือฮีโร่ของฉันเจ้าหนู ไม่นะคุณลุงจะตายไม่ได้นะครับไอ้ ฮะนายกลายเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆอย่างนั้นเหรอชเวซองอุน เขาไม่ใช่สัตว์ประหลาด เขาเพิ่งจะตื่นขึ้นจริงๆใช่ไหมล่ะครับคุณลุง ฉันต้องระเบิดมันทิ้ง อ๋อ บ้านะระเบิดถูกใส่ไว้ในร่างกายของฉันอย่างนั้นเหรอ เอ้ย มีเจน เอ้ย มีสติหน่อยสิ สองอุ่น มีฉัน เอ๊ะนี่แก อย่ามาไร้สาระหน่อยเถอะนะ อ่ะฮะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย แม่ครับ ผมรู้สึกปวดหัว แล้วก็ตาลายด้วย <coughs> อ๋อมีเจน มีจิน พ่อมีอยู่แผนหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจะจัดการเรื่องนี้เอง ส่วนลูกขึ้นไปชั้นบนแล้วพามีซองหนีไปซะ ไม่ค่ะ มีชานต้องไปด้วย ลูกไม่เข้าใจสถานการณ์เหรอ มีชานเขาจากพวกเราไปแล้ว เราต้องปกป้องมีซองเอาไว้ให้ได้ แม่ครับ อ๋อสายไปแล้ว มีซอง แม่ครับ มีซอง อย่าเข้ามาตรงนี้นะ ฮะอะไรนะครับ นั่นมันอะไรกันนะ ฮะนั่นมันอะไรกันนะกามีชานนายไปอยู่ตรงนั้นทำไม ทั้งหมดนี่มันก็เป็นเพราะนายพี่ชาย มีสองรีบหนีเร็วเข้า <coughs> เอ้ย แม่ครับ จงหายไปจากสายตาของฉันซะ เฮ้ย ฉันไม่สามารถปล่อยให้ความหวังของมนุษยชาติสิ้นไปแบบนี้ได้หรอก แล้วฉันล่ะ ฉันจะกลายเป็นความสิ้นหวังของมนุษยชาติเอง ฮะ คุณพ่อคะ <coughs> มีสองปกป้องเขาด้วย เอ้ย